สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับคุณครูพี่บีม โดยคุณครูพี่บีมจะมาทำการสอนในเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตลาดในระบบเศรษฐกิจแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบก็คือ 1. ตลาดแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ สินค้ามีลักษณะเหมือนกันทุกประการ เช่น สินค้าทางการเกษตร เช่นแอปเปิลเป็นต้นค่ะ 2. มีผู้ขายจำนวนมาก เช่น เกษตรกรชาวสวนที่ปลูกแอปเปิลมีจำนวนมากนั่นเองค่ะ 3. กลไกตลาดเป็นตัวกำหนดราคาสินค้า ซึ่งจะไม่มีใครสามารถกำหนดราคาสินค้าเองได้ จะต้องเป็นกลไกของตลาดเป็นตัวกำหนดได้อย่างเดียวค่ะ 4. ผู้ซื้อผู้ขายมีความรู้เรื่องสินค้าเป็นอย่างดี เช่น มีวิธีการเพาะปลูกยังไง การรดน้ำใส่ปุ๋ย การทำยังไงให้ผลผลิตออกมาเยอะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ขายสามารถเข้าออกตลาดได้อย่างเสรี โดยไม่มีข้อกีดกันในการเข้าสู่ตลาดนั่นเองค่ะ ต่อมาลักษณะของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ โดยลักษณะของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ลักษณะก็คือ 1. ตลาดผูกขาด 2. ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด และ 3. ตลาดผู้ขายน้อยราย ซึ่งตลาดผูกขาดเนี่ยจะมีผู้ขายแค่เพียง 1 รายเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้ผลิตเนื่องจากจะเป็นสินค้าที่มีการลงทุนสูง เช่น การไฟฟ้า การประปา แล้วก็การรถไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถกำหนดราคาเองได้ค่ะ ต่อมานะคะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด เป็นตลาดที่มีผู้ขายหรือผู้ผลิตสินค้านะคะจำนวนมาก มีสินค้าหลากหลายยี่ห้อ โดยจะมีการแข่งขันที่คุณภาพเป็นหลักค่ะ แล้วก็จะมีการโฆษณาสินค้าของแต่ละชนิดนั้นๆว่ามีข้อดียังไง เช่นสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต สบู่ ยาสีฟัน สิ่งที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่เป็นสินค้าชนิดเดียวกัน ใช้งานแบบเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อมาตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ เป็นตลาดที่มีผู้ผลิตน้อยรายหรือประมาณ 2-3 ราย เป็นการปรับราคาหรือคุณภาพที่จะส่งผลต่อคู่แข่ง เช่น ระบบมือถือหรือรถยนต์ เป็นตลาดที่มีการลงทุนสูง และก็เข้าออกตลาดเนี่ยได้ยากมากๆนั่นเองค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงทดสอบความรู้กันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าปัจจุบันตลาดของโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย และทั่วโลกนั้นมีลักษณะของตลาดอยู่ในประเภทใดเราต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไร เขาถามว่าโทรศัพท์มือถือของไทยและทั่วโลกเนี่ยค่ะ อยู่ในตลาดประเภทใด ซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อ หลายรุ่นใช่ไหมคะ เช่น iPhone Samsung Oppo Vivo Xiaomi Redmi ต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามีเยอะ ซึ่งจะเป็นโทรศัพท์เหมือนกันแต่แค่ต่างกันตรงยี่ห้อนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าช้อยเขามีอะไรบ้าง ช้อยแรกก็คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ซึ่งตลาดนี้จะมีผู้ขายหลายราย แต่แตกต่างกันที่คุณภาพและก็การโฆษณา อันนี้ก้ำกึ่งสามารถตอบข้อนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นข้ออื่นก็ได้ เราต้องดูช้อยข้อต่อไปก่อน ตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย อันนี้จะมีผู้ขาย 2-3 ราย ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ข้อนี้ ถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะคะอาจจะเป็นข้อนี้สามารถตอบได้เลย แต่เดี๋ยวนี้มีบริษัทที่ผลิตโทรศัพท์ได้มากมาย แสดงว่าข้อ 2 นี้ต้องตัดออกค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ตลาดผูกขาดนะคะ อันนี้จะมีผู้ขายแค่เพียงรายเดียว แสดงว่าข้อนี้ยังไม่ใช่ค่ะ ตัดทิ้งได้เลย เรามาดูช้อยข้อ 4 ตอบข้อ 2 ใน 3 อันนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย เพราะเราตัดอันนี้ออกแล้ว ต่อมาข้อที่ 5 ตอบข้อ 1 และข้อ 2 อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันค่ะ เพราะเราตัดช้อยข้อ 2 ออกแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถตอบได้คือ ข้อ 1 คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั่นเองค่ะ ซึ่งตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดในการตอบข้อนี้ เพราะว่ามีการแข่งขันกันที่คุณภาพ แล้วก็ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยมีการเขาเรียกว่าโฆษณาสินค้าข้อดีของแต่ละรุ่นแต่ละเครือข่ายมือถือนั่นเองค่ะ